พี่น้องปลูกบักซีดากับตาดอนมันนี่เข็นไปละแผนกเข็นนะคะขุดหลุมเพิ่งเสร็จสองมือแล้วพี่น้องห้างกันแล้วไปกันเลยจ้าพ่อไปทางนี้ดิทางนี้เขาเทกองฝุ่นไว้แล้ว
ไล่ขึ้นไปนี่
<laughs> ขุดอยู่สองมือพี่อยู่ซอยเพิ่นเงินแบบนี้ไอ้นั่นหรือเปล่าไอ้แดงๆน่ะนะไส้แดงอ่ะยายไปก่อนพี่น้องนะคะก็สิมาไล่ปลูกเนาะตอนในบ่ายสามฮ้อนฮ้อนพี่ดอนก็พามาแล้วเพิ่นยามมันบ่แล้วสองมือละมือนี่มือที่สามเนาะมันฮ้อนเนาะ <laughs> ไล่เย่ยายเบี้ยมันก่อนพี่น้องให้ดาบเป็นผู้อยู่อึ๊บได้ห่อนเถอะเด้อแต่ละมือสวนก็บ่ค่อยงามพี่น้องมันห่อนเนาะให้ดาต้องใส่น้ำบาดาลเด้อจะหดนี่ยายเฮ็ดผู้เดียวเนาะเอื้อยๆอายเพิ่นก็เฮ็ดหมูเฮ็ดหยังเนาะให้ดาก็เลยสิเสียหญ้านะมื้อนั้นเสียได้ลอกเดียวพี่น้องมันฮ้อนฮ้อนผสมดินกับอันขี้ฝุ่นเนาะพี่น้องปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยคอกให้มันเข้ากันเอาง่ายๆเนาะจ้ะตอกลักไว้
ลงน้ำเลย
ปลูกด้วยจ้ะแบบนี้ละเลงน้ำเลยพี่ยายดอนมาเอาง่ายๆเนาะจ้ะ <laughs> ปลูกแล้วยายดาก็สิมัดฟางน้ำก้นเนาะพี่น้องปลูกไว้เพื่อได้กินจ้ะพี่น้องหาสิบต้นลองเบิ่งจ้ะเพื่อได้กินเนาะปีหน้ามาหาได้กินจ้ะเป็นที่ตะดอนปลูกแล้วเนาะยายดาก็จะมัดฟางอย่างสิละจ้ะมัดเพื่อบ่ให้มันขยับเนาะพี่น้องให้มันนิ่งๆอ่ะจ้ะจ้าไปต่อเลยพี่น้องเหลืออีกหลายหลุมเลยจ้ะยายดากำลังสิตัดหญ้าเนาะพี่น้องซับไปเบิ่งเนี่ยล่ะนอนนกเขาเนาะพี่น้องก็เลยปล่อยไว้ก่อนยังบ่เสียเนาะมาสิดาหญ้ามันออกจากต้นแก้วมังกรเนาะเมืองเพิ่นพากันนอนบ่ขยับเลยเด้น่าจะเป็นลูกมันจ้ะคุณแม่ลูกดกนะคะคุณแม่ลูกดกนะคะลูกเยอะเลยนะคะคุณแม่ลูกดกค่ะตัวเล็กตัวน้อยเต็มหมดเลยนะคะสองสีจ้าอะไรคะเป็ดนะคะเป็ดเป็ดนะลูกโตแล้ว ส่วนอันนี้ก็วัยรุ่นนะคะเนี่ย หมูนะคะ ดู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 มาแล้วค่ะ ตัวเล็กนิดเดียวนะคะเนี่ยเขาซื้อมาตัวละสี่พัน ส่วนอันนี้ก็เล็กกว่าคอกนู้นหน่อยหนึ่งนะคะ กำลังน่ารักเลยค่ะ หมดฟางนะคะ ดูดูสองสี่หกแปดตัวนะคะคอกนี้ ลูกหมูน่ารัก อันนี้ก็เป็นรุ่นใหญ่นะคะ นอนนอน ไม่กล้าถ่ายใกล้ <laughs> ดูเหยียบกันนะคะ
ที่ใส่ล่ะ จัดให้
<laughs>
เดี๋ยวนะจ๊ะ
ผักงามงาม
อุ้ยหาม ป่าป่า เดี๋ยวหาก่อน
เต้นดองแดงดองแดงอยู่
กุ้งสดค่ะ น้ำเห็นไหม
อ๋อมีกุ้งด้วย พ่อจะกินไหมล่ะ ปลาหมอ หมอละยี่ห้านะเอาหมูปิ้งจักสามใหม่สี่ใหม่ไหมคะ ไข่หงนะคะ ลานจอดรถสมเด็จค่ะ